สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสองน้องปลาคือเก่าเนาะแต่มื้อนี้เฮาเข้ามาปากเซเนาะพี่น้องเฮาจะไป เฮาเขาจะเอิ้นหยังวะ หาดที่คนไทยเขาเปิด
ว่าเอียนี่ อนาคตเลย
เฮาสิไปหาดที่คนไทยเขาเปิดหั้นนะหาดหยังวะ
ยังถือ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพากันไปเล่นแพนซิปก่อนข่อยสิจากลาทีมงานก็คือจากน้องปลาแล้วก็จากสาวตีไปนะพี่นะ
คือก็อาสีจากลาเข้าไปเนาะพี่น้องเขาก็เลย
เด้ตัวอยู่หอ
เขาก็ได้ต้องมาเด่นกับเพิ่นก่อนเนาะแต่นี่ก็ว่าจะไปหาดที่คนไทยมาเปิดอยู่ปากเซอะนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่ามันมีหยังแหน่
อีเมอูก็จะเข้าให้กู ไปไปจะดำเนินคดีด้วย
ถ่ายแล้วบ่
เออ
ไปพี่น้องตอนนี้เขามาหอนงานแล้ว เขาสิไปเลาะเบิ่งเนาะว่ามันมีหยังกิน นี่ของกิน ว้าว จักสิกินหยังเนาะมันหลายไปเบิ่งก่อนไป นี่เด้แต่ว่ามันดังๆ
อู้คนรีวิวร้ายเนาะ
แต่ว่ายำบ่ค่อยได้ดอกวะ
ตีบอกไอ้ซุกนะ แต่ละลารีวิว
ไปอ่ะอู้มีแต่คนงามๆ ตรงนี้
เตียบ
หนูไม่มีตังค์ซื้อค่ะ
มึงว่าจักหน่อยหาสองแสนกีบ เออ เออสองแสนกีบก็พอกินไหน
กินอีหยังดีวะ จะกินข้าวแดงหรือว่าท่านจะกิน
ยัง
มาหาหลอดซื้อได้กินไป
อุ้ยหันนี่คือลังเถอะ <laughs> อู้กุ้ง เตียวไม่อยาก เอ๊ะจะไหนจะมาตะกี้ตรง
กินอีหยังดีวะโอ้โหว่าสิซื้อหยังกิน
ขนมมันมี
นะฮะไปไปหารอไปรอไปเบิ่งก่อน
ปะปะ อืม มาหาจะไปไทยได้นี่ปะ
เด้พี่น้อง
ฮะ คืออะไรเหรอ
ทอดมัน ของกินได้แห้งเนาะจนบ่ฮู้ว่าสิกินหยังเลยเนาะ
อันนั้นลูกชิ้นเอียงอะนะโหว่าสิซื้ออีหยังนะ เด้ลูกศิลซื้อลูกศิลก็ได้
เดี๋ยว
มันสิมีขนมของหวานแต่ก็
โอ้ซื้อลูกชิ้นสิ
เออไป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 ซื้อลูกชิ้นปิ้ง
นี่เราจะมาซื้อลูกชิ้นปิ้งพี่น้อง
อันนี้ไก่พริกไทยดำนะครับพี่
เขาบอกไทย
เธอก็ต้องต้องพูดไทยด้วย
หนูเอาหนูเอาสองไม้
เอาซองใหม่เขาสิขาย
สิบแถมหนึ่งหนึ่งแสนกีบ
พี่เลือกได้เลยนะครับ ไม้ละสิบพันกีบ มีลูกชิ้นแมว ลูกชิ้นเนื้อ
เอ้า
ใส่แต่สิบพันกีบพี่น้อง
พี่น้องพ่อขายมามีลูกศิลแมว ลูกศิลแมว
เอาสิบใหม่เนาะ
เอาสิบไม้เอาเอาเอาสิบไม้ค่ะเพราะว่าสิบไม้แถมหนึ่ง
โอ้สิบใหม่แถมหนึ่ง ราคาเซนหนึ่ง
น้องปลาจังว่าพี่คะพี่คะหนูเอาสิบไม้ค่ะ เสียถอนมันปะ เสียถอนมันเห็นปะคะ
สาว
น้องปลารีวิว รีวิวแบบไม่จำกัด
จ้อมีนะพี่จ้อปูจ้อแมวเงี้ย
เอาหาเดียวกันนะ
สิบใหม่หนึ่งแสนเคยเห็นของเขาโต๊ะ
ว้าว เจ้ากระจายคือเก่าหนึ่งเซน
แม่ลูกศิลใส่ใส่ใส่ย่ามาปีนาทีแล้ว
เดี๋ยวเฮาหาเพิ่นจีบก่อนเนาะ
เฮาบ่หาจะไปไทยพี่น้อง
แม่น
อาหารไทยอยู่นี่มีเยอะแยะ
เด้เด้อันนั้น เยาวราชเนี่ย ปูรองปูเถาะเออบ่แม่น
<laughs> ของกินได้แฮงเนาะจะบ่รู้ว่าสิกินหยัง
เนาะ
น้าสาวตีกับน้าสาวอาสิกินหยังน้อ
ในที่สุดก็ได้มาพี่น้อง
เอาเขากินลูกศิษย์ก็เจ้าแน่จะซื้อมากินเนาะ
<laughs>
อุ้ยสองเจ้า
ส่องข่อยแต่ข่อยว่าท่านไล่ไล่ไล่ได้แล้ว
อยากขอสิบไม้
หลงหลงบาสิกินแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวบ่แทนที่สิซื้อหาใหม่อะนะ
สิบไม้สองร้อย
วันนี้อินฟลูเอนเซอร์สาวปลา มาซื้อ มาซื้อลูกชิ้นนะคะ
อาจ่าย
ป้ามีแต่ละละได้กินปลาลูกชิ้นร้าน
แต่ละละซั่นเฮาลาหยังตากดิ
ป้าเป็นตาแซ่บอีเลยนะ มึงมึงเอาเนื้ออยู่วะ เออซีนอยู่
แสน
ได้แล้วเอาชิมกันดิรีวิวกันรีวิวหนาละเนยนี่
มันจะหก
มันจะเหี่ยระวังมันจะเหี่ย
แซ่บแซ่บจิ้มมา
เอาชิมมือ
คือลูกซีแต่ไหนโอ้มันเปื่อนเหี่ยโห
แซ่บแห้งพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บอี
บ้านมันคือหอนแหละ
ใส่เอา เอาชิมมือ
ร้อนมากเลยนะเนี่ย
พูดไทยซะด้วย
ตอนนี้เราอยู่ไทยค่ะ
อร่อยมากอร่อยมากตอนนี้เราอยู่ไทยนะทุกคน
แล้วบ่ะแล้วบ่ะเอาผัก
เอาผักไหม
อร่อยมาก
แซ่บบ่ โอ้ยมาทันโหดดี
แซ่บพี่น้อง
แล้วไอ้เนี่ย
เอารีวิวเลยที่รีวิวแบบคืออินฟูสำหรับคนที่อยากจะมาซื้อ
อันดับไพ่สิอยากมาซื้อกับมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่แพนซีปากเซรักซองนะ
อ่ะละสอง
มาตำกันเด้อ
มาตำกัน <laughs> ชิมเลยติ
อืมผมถึงปลา
มองมองมองมามองมาเป็นมาเป็น ปะ
เอารีวิว
ว้าย แซ่บเนาะ
อืม
แบบมันบ่ไรแบบมันบ่มีแป้งเลยเนาะมีแต่เนื้อ
อืม
เนาะ
ไปไปใช้ต่อไปไปซื้อห่านเขาเกียบแม่ยัง
เอาอยากบ่ไป
พอเหมือน พอเหมือนเลยป่ะนะ
ไปรอเบิ่งกัน
ไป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 รอเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ไปเลย ของกินมันก็หลายเนาะแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิกินอีหยังดี นี่คือหานยำ เฮ้ยอันอิหยังอันนี้ เฮ้ย อันนี้คืออะไร
มันแบบบ่มีแป้งเลยเนาะแต่ว่าของหวานเฮามันสิมีแป้งอันนี้มันเป็นแบบเนื้อสด
ตอนนี้ไอ้ซุปกำลังมาเนาะพี่น้อง คือตอนนี้เฮา คนกะ หลายเติบเนาะพี่น้อง <laughs> ซ่องคอยซ่องคอยไอ้ซุป
ไอ้ what's up man สบายดีโอ้หลงปลาคลิปที่สามเหรอวะนี่
<laughs> อันนี้
เออเพิ่มแล้วเขาส่องน้องปลา
มันน่ะไหนมันเท่ไหน
มันสิไปค่ะ
เออเดี๋ยวไปฝากเอา
นี่มาถ่าย
เสียงเอา
คือ นี่คืออิหยังออก คิวเมกาแฮงเนาะไอ้ซุป
ได้เลยน้องการอยู่อยู่พูด
คันบ่แม่นคนดาวน้ำกันเขาบ่คิดว่าไอ้ซุปเป็นคนดาว <laughs>
ไปถ่าย B before and after เลย
จะเป็นคนดาวอยู่ว่าเนาะอ้ายเนาะ เนาะไอ้ซุปบ่คือคนดาวเนาะไอ้ซุปเนาะ
ไปใช้บอลี เนาะ
มาพี่น้องหลังจากที่เฮาไปงานเซฟเดย์เมื่อคืนนี้เนาะแล้วเฮาก็บ่ได้ถ่ายต่อเนาะคลิปเมื่อคืนนี้หั้นนะเฮาก็ไปเด่นกับพวกไอ้ซูพวกไอ้อาหั้นแหละเมื่อคืนนี้เฮาเลยบ่ได้ถ่ายคลิปต่อพี่น้องเฮาก็ได้ว่าจะมาถ่ายตอนเช้าตอนนี้เฮาอยู่เฮือนอันนั้นน่ะสาว
เดือนอาเฮ้ย
เฮือนอาเนาะเฮือนอาเฮือนอากับอานะว่าจะเข้าไป
เฮ้ยไปเช
เข้าไปปากเซตอนนี้เฮาอยู่โพนทองพี่น้องเฮาว่าจะเข้าไปปากเซว่าจะไปกินตำส้มนี่แหละ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เฮาได้บ่ได้กินข้าวแลงเนาะเมื่อคืนนี้เนาะเมื่อคืนนี้บ่ได้กินข้าวแลงก็ได้ว่า ตื่นเช้ามาก็มากินข้าวอยู่เรือนอานี่แหละแล้วก็ว่าจะเข้าไปปากเซแล้วก็ไปกินตำส้มเนาะเพราะว่าสาวอาสิจากเข้าไปแล้วพี่น้อง <laughs> จาก
จากอีกนะ
สาวอาจะ
จากเขาบ่จากจังเทื่อเนาะพี่น้องมื้ออื่นพี่น้องเดินทางเพราะว่ามื้อนี้กำลังไปซื้อตั๋วไว้
น้าสาวอาสิจากน้องปลาไปเด้เนาะต้องเหงาแห้งแท้ๆแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะไปเด้อพี่น้องเขาจะเข้าไปปากเซเดี๋ยวหอดหานตำส้มเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะ
เอาเอาใช่
เออ
เน่ตอนนี้ก็อยู่หานตำส้มเลยพี่น้องเขาก็นั่งกินซีเวิร์ดแล้วเนาะ
หลาคน เศร้าเป็น
นี่ซีเวิร์ดแล้ว
YouTube ไปแล้ว กูสิมา กูสิมาเฮ็ดงานจังซี่แหละเออ
เขากินดงถ่ายพี่น้องเอ้ยฮะกะฮะกะคิดฮะกะว่าเออว่าว่าจะไปกินตำส้มมัดมาหอดเนาะเดี๋ยวตีบสั่งก่อนเด้อหิวข้าวแหน่ก็กิน กินเด่นฮะกะถ่ายเนาะ
พี่น้อง
แซ่บแห้งเนาะตำส้มก็ได้
ความรู้สึกเขาตอนนี้
ขอถามความรู้สึกเจ้าแหน่จะสิไปไทยจะรู้สึกจังได
ก็รู้สึกบ่อยากไป
<laughs>
บ่อยากไป
จะคิดฮอดมั้งข่อยบ่
แม่ แต่บ่อยากไปก็เสียจะได้ซื้อตั๋วนะ
ใช้โซ่ตัวหน่อยติ
ฮะตั๋วอยู่ในถุง
อ๋อเอากะ
ตีบตีบ
ตัวกลับไปขายต่อสิเป็นหยังเนาะก็มีอีดอกคนซื้อ
อ่า
ไปขาย
พดักไปแท่นาดานนะ
ไปรถจ้า
<laughs> สิไปมื้ออื่นบ่
แม่นจ้าเดินทาง
บ่ไปได้บ่
ฮะ
บ่ไปได้บ่
บ่ไปบ่ได้
สาวอาสิจากลาไปเนาะพี่น้องเพิ่นสิไป
จากลาวงการบันเทิงสวัสดีอา
เพิ่นสิไปต่างประเทศแล้ว
โอ้บายบายทุกคนเด้
ใช่เลยเบียร์กูเลยขายเบียร์
อแยกย้ายกันไป
เออใคร
แยกย้ายกันไปเติบโตเนาะหลังจากที่เฮากินตำส้มแล้ว
หิวอะไรนี่เลย
คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้น้องปลาแหน่เด้อ บ๊ายบาย